แอลบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ด้านหลังของแอลวันนี้อากาศอยู่เย็นๆนะ คุณลูกค้าค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ จะเป็นภาคอีสานก็ได้ จะเป็นภาคเหนือก็ดีนะจ๊ะ หรือเราจะไปเที่ยวต่างประเทศเลยค่ะแพร
ไปค่ะ
ไปต่างประเทศ ไปต่างประเทศใช่ไหม ไปต่างประเทศตัวนี้บอกเลยตอบโจทย์มาก ใส่คลุมกันแดดกันลมกันหนาว ใส่ทำสวน ใส่กลุ่มเกษตรกร ใส่ขึ้นห้าง ขึ้นห้างกับตัวนี้ ไปตลาดนัดก็ตัวนี้ ใส่นอนอยู่บ้านก็ตัวนี้ ทำไร่ทำสวนก็ตัวนี้ สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ทุกกลุ่มนี่มาเบิ่งด้วยคุณพี่เด้อ เดี๋ยวดูงานไปพร้อมๆกันนะคะคุณลูกค้าค่ะว่าจะเป็นงานแบบไหนยังไง แต่ตัวนี้เป็นรหัสนะ คุณพี่ขาเป็นรหัส BUC สี่หกสาม U นะคะมี
แฮม
แฮมเบอร์เกอร์นะคะแฮมเบอร์เกอร์ นะคะแล้วก็เป็นรหัสนี้ค่ะ เป็นรหัส BUC สี่หกสาม U เป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์ คุณพี่ค่ะ เป็นป้ายนี้นะจ๊ะ ใหม่ๆกันเลยจ้ะคุณพี่ สดๆร้อนๆนะ ของเพิ่งลงวัน ก่อนเราจะปิดงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า วันจันทร์ ที่ยี่สิบเก้าตู้ลงใหม่ๆ สดๆร้อนๆค่ะ คุณพี่ขาลงไม่กี่วัน แต่ขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้านิดนึงนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสินค้าหมวดอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ จะเป็นหมวดเสื้อยงเสื้อยืดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตอนนี้เรายังพอมียังพอได้ แล้วก็จะเป็นงานแบรนด์งานไม่แบรนด์วินทงวินเทจนะคะ สามารถเช็คสต็อกกับพนักงานขายโดยตรงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะคุณพี่นะคะว่าจะเป็นงานแบบไหนยังไงนะตัวแรกนะจ๊ะเป็นของ Adidas จ้ะคุณพี่ ตัวแรกเป็นของ Adidas โอ้โห มาเลยจ้ะ Adidas นะคะดำแถบขาวสีสวยจ้ะดำแถบขาวสีสวยนะจ๊ะอ่าแล้วก็ไปต่อที่ Adidas อ้าวคือแบรนด์แท้ค่ะแพร Adidas รัวเลยบอกแพร
อันนี้ไนกี้
โอ้ยแล้วก็พี่ขออันนี้หน่อย
อันนี้อาดิดาส
Adidas สามตัวรัว Adidas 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 สามตัวรัว เอาขึ้นใหม่แท้แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าดูเป็น สำหรับเรื่องแท้ไม่แท้แพ้พี่
อันนี้อาดิดาส
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันเรียงเรียงไว้ข้างล่างเลย ไม่ต้องเอามาขึ้นไม้แขวนแพ้เรียงไว้ข้างล่างเลยไม่ต้องเอาขึ้นไม้แขวน
ยังไง
เดี๋ยวขยับขึ้นมาอีก พี่เป็นอึดอัด ไว้เอาขึ้นมาอีก เออแพ้ไว้ข้างล่างเลย ไม่ต้องอันนั้น เออเอาซ้อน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 ไว้หลายๆยกค่อยยกขึ้นมาเทียเดียว
ใส่ไม้แขวน
เออใส่เออใส่ไม้แขวนแล้วซ้อนไว้ก่อน
ไว้ก่อน
เออภาษาไทยไม่ท่อง เพราะว่าพี่มาอยู่ไทยโดน อ่ะ แบบนี้ แบบนี้ไปเมื่อเมื่อสักครู่นี้ไปถึง Adidas เริ่มใหม่เลยนะคุณพี่ เริ่มใหม่แต่สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ปีหกเก้านะ ตัวแรกเป็น Adidas ตัวต่อไปเป็น Adidas แต่ตัวแรกของแอลเขาโดนตัดป้าย น่าจะคันคายคุณพี่ค่ะ แท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีแต่บอกได้คำเดียวไม่ใหม่ใหม่มากเอาใส่คู่หน่อยนิดนึงใส่คู่ใส่คู่ใส่คู่ดำแถบขาวตัวนี้เป็นเสื้อวอร์มเป็นแจ็คเก็ตวอร์มใส่ตัวเดียวจบเลย เชื่อเลยว่าพนักงานขายของเราทุกคนน่ะ ต้องมีต้องใส่กันแดดกันลมกันหนาวใส่คลุมใส่ทำงานได้หมดเลยคุณพี่ใส่ตัวเดียวจะเป็นคลุมแบบนี้ก็ได้จะเป็นใส่แบบสไตล์รูดซิปก็ได้โอ้โหซิปเขาก็ตีตามมาเป็นของ Adidas แบบนี้ก็ได้ ห้าพันห้าร้อย บาทน้ำหนักด้านหลังของแอลค่ะ สี่สิบห้ากิโลจำนวนตัว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัว สี่สิบหก บาทประมาณการด้วยคุณพี่เด้อประมาณการสี่สิบกว่าบาทนะจ๊ะสำหรับต้นทุนนะจ๊ะไป Adidas อีกสักหนึ่งตัวนะจ๊ะตัวนี้มีหมวกมีฮูดเนื้อผ้าบางประมาณไหนมีแบบเป็นบางๆมีแบบเป็นแบบวอร์มหนาๆตัวนี้บางนิดนึงเป็นของ Adidas แต่ว่าไม้ใหม่เดี๋ยวคุณพี่ตัวไหนที่ขาดแบบจ๋าๆรบกวนแจ้งพี่นิดนึงนะคะ ผ่านสักตัวยังคะนาง ไลน์นี้เอาทุกตัวเลยบอก ได้เลยจ้ะอ่ะไปต่อ Adidas นะคะคุณพี่คะ นะคะสวยๆใหม่ๆแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างแล้วก็ไปต่อที่ Adidas ตัวนี้ไซส์ M ค่ะคุณพี่ เอส เอ็ม ใส่ได้เอาคือมีแต่ สิบ่แควนข้างหน้าหมดเลยบ่ค่ะกล้วย สิบ่ Adidas จังสีหมดเลยบ่ ได้บ่มึงกล่องให้พี่นะ คุณพี่ขาได้หรือเปล่า ได้ไหม ได้นะ อันนี้สามตัวรัวเลยนะ Adidas Adidas โชว์เด้อคุณพี่เด้อเราโอ้ ตัวทีซีนะสิบ่ได้แล้วล่ะค่ะกล้วยค่ะ Adidas ดอกใหญ่ๆแน่นๆ แอล เอ็กซ์ แอล งานเมกาป้ายแฮมเบอร์เกอร์ป้ายดีป้ายดัง แบรนด์สตูอุ้ยหรือจะหรือจะแขวนกับพี่ดีค่ะกล้วย เอออ่ะอ่ะ Adidas Nike อ่ะแขวนคุณพี่เอาไปแขวนแบบนี้เลยใหม่มากแบรนด์อีหลีแบรนด์จริงๆ Adidas Nike อุ้ยงามเนาะคุณพี่เนาะเอาไปต่อจ้ะตัวนี้เป็นของ Nike ค่ะ ใหม่ๆกันเลย Nike ค่ะคุณพี่ค่ะยังอยู่กับแบรนด์นะยังอยู่กับแบรนด์ค่ะคุณพี่ค่ะ Nike สวยๆค่ะใช้ได้ทรงได้ผ้าใหม่สะอาดเกรดเออย่ารอช้าค่ะมีแค่สองกระสอบมีแค่สองกระสอบกะ ขอบคุณค่ะ มีแค่สี่กระสอบอุ้ยพอดีได้ส่วนลดหนึ่งพันบาท สี่กระสอบสุดท้าย สี่กระสอบสุดท้ายพลาดรอบสี่กระสอบนี้เปิดจองอีกรอบสิ้นเดือนนะกว่าของจะเข้านะไม่ต้นเดือนอ่าต้นเดือนหน้าแล้วถ้าไม่ต้นเดือนก็กลางเดือนหน้าเลยนะคุณพี่นะขออนุญาตเน้นย้ำอีกรอบแชมเปี้ยนจ้ะใหม่ๆจ้ะขออนุญาตโชว์ป้ายแชมเปี้ยนค่ะยังอยู่กับแบรนด์ยังอยู่กับแบรนด์ยังอยู่กับแบรนด์ Under Armour ค่ะอู้ แบรนด์คือเก่า กันแดดกันลมกันหนาวค่ะสำหรับเสื้อวอร์มของเรา อะไรนะคะ สไปเดอร์ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่มีแมนด้วยคุณพี่เดอร์แมนทดไว้ในใจนะคะ เอาสไปเดอร์ไปก่อนนะจ๊ะ
อันนี้รวมจ้ะ
เซตรวมต่อไปเป็นเซตรวม ไลฟ์นี้แอลเอาทุกตัวไม่ผ่านสักตัวเอาใจคนที่ชอบดูไลฟ์สดยาวๆค่ะคุณพี่ อยากดูเป็นภาพสั้นๆนะ เดี๋ยวน้ำมา เดี๋ยวน้ำมาก่อนให้น้ำทำให้แล้วกันเนาะคุณพี่เนาะ เอาสวัสดีคุณลูกค้าหกที่นั่งค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าหกที่นั่ง สวัสดีปีใหม่คุณลูกค้าหกที่นั่งค่ะ คุณพี่ค่ะอ่ะไปต่อ มีแค่สี่กระสอบโค้งสุดท้าย เอาสี่ลูกลดพันหนึ่ง ป้าลดเยอะมาก เราไม่ได้คุณพี่ดูค่ะ ใหม่มากแล้วแบรนด์เยอะเด้ แบรนด์ที่เราเจอเยอะๆก็จะเป็นของ Adidas จ้ะ แล้วก็ Puma ค่ะ คุณพี่ค่ะ อันนี้เป็นแบรนด์รวม แต่ตัวนี้คือยังไม่เจอตัวเล็กๆนะ ปกติถ้าเป็นงานอ่างานเมกาเขาจะเป็นเหมือนทรง crop ใช่ไหมคะกล้วย เป็นเหมือนผ้ายืดๆน่ะ เป็นเหมือนเขาเจ้าเรียกว่ามีสักตัวไหมคะแพร ยังไม่เจอนะแล้วแต่ลูก จะเป็นเนื้อผ้าคล้ายๆสไตล์แบบนี้ จะเป็นเหมือนเสื้อผ้าออกกำลังกาย จะเป็นเหมือนเนื้อผ้าออกคล้ายๆกับใส่วิ่ง ใส่ปั่นจักรยานได้ จะเป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะคุณพี่นะ มีติดมาก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่กระสอบนี้หน่อยๆบัติดหลายไปต่อค่ะ สองสีสวยๆค่ะ ซิปบ้างไม่ซิปบ้างค่ะ คุณพี่ค่ะ มีแบบไม่ซิปหน้ามีไหมจ๊ะ เจอไหมจ๊ะ ยังไม่เจอแต่หลักๆณตอนนี้กระสอบนี้เจอเป็นผ่าหน้าทั้งหมดอยู่ คุณพี่ค่ะ สนใจอย่ารอช้า ซี เอฟ ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่ารับค่ะ คุณพี่ค่ะนะหรือว่าพิมพ์คำว่า F ได้เลย เหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลยนะคุณพี่เด้อเอาของงามๆโอ้โหเอาตัวนี้ก็สวยแท้ ตัวนี้สวยมากเขาทรงคล้ายๆกับแจ็คเก็ตวาซิตี้แจ็คเก็ต bomber อะคุณพี่ ใหม่ๆสวยๆจ้ะ เจอขาดไหมคะสาวๆ เปื้อนจะจ๋ามีจ๊ะ มีไหมจ๊ะ ยังนะ ยังอยู่นะ คุณพี่นะ ยังอยู่นะหนึ่งกระสอบถ้าเป็นงานเมกาก็จะเป็นสองประเภทแบบนี้ ประเภทแรกจะเป็นแบบนี้เข้ารูปเข้าทรง กันแดดกัน ยู วี ได้ดีนะคุณพี่นะ แบบนี้นะ อาจจะไซส์เล็กค่ะ ไซส์ S ไซส์ M แต่ยืดได้นะ ยืดได้เนื้อผ้าแบบนี้ยืดได้ แล้วก็แบบหนึ่งแบบที่แอลใส่ ตัวนี้จะเป็นวอร์ม วอร์มเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน เอ้า คือว่าวอร์มเนาะ วอร์มคือกันแต่ไม่เหมือนกัน วอร์มแบบนี้ วอร์มเข้ารูปเข้าทรงแบบนี้ ตัวนี้ใส่วิ่งได้ ใส่ออกกำลังกายได้นะคุณพี่นะ วอร์มเหมือนกันนะ ดูค่ะ วอร์มเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันวาซันวะคุณพี่ เอาไปต่อนะคะ ราคายังเท่าเดิม อย่าได้ส่วนลดที่เพิ่มเติม สี่กระสอบโค้งสุดท้าย รออีกรอบเดือนหน้าเลยเด้อ เอาได้เอาเด้อคุณพี่เด้อ เอาตัวนี้ทำไมสวยจัง เอาได้เอานะคุณพี่จ๋า F ได้ F นะจ๊ะนะคะใหม่ๆกันเลยจริงป้ายห้อยเลยจ้ะ ห้าจุดเก้าเก้า S ค่ะ คุณพี่ค่ะ งานเมกางานเมกางานเมกาใหม่ๆสวยๆราคาอุ้ยตัวนี้ก็สวยแท้ขออนุญาตเปลี่ยนตัว อะไรนะ Toy Story ภาษาแพรว่า แมนบอนอแพรเอ้ย เอาให้เอาให้ถึกเด้อแพรเด้อ เอาให้ถูกเด้อแพ้เด้อ Toy Story
เด็กกับแมวเลยยี่สิบ
เอาคือว่าแน่นั้นเนาะ Toy Story นะคะคุณพี่ค่ะขออนุญาตใส่นะจ๊ะ โอ้โหไซส์ดีเลยอะค่ะ ไซส์ดีเลย เป็นโอเวอร์ได้ เป็นคุมได้นะจ๊ะคุณพี่นะ ยังไงคะกล้วย ยังไงคะกล้วย กล้วยเอาดีๆนะคะกล้วย ตามองเห็นไหมคะกล้วย ใส่คอนแทคเลนส์มาไว้อันนี้ มีลูกค้า F ไหมจ๊ะ
ยังค่ะแต่ว่า พี่น่าจะอ่านว่าสุริยงเลยหรือเปล่าสวยงามมาก
อุ้ยสวยงามมาก ขอบพระคุณคุณลูกค้าค่ะ อันพนักงานขายหรือว่าเสื้อผ้าคะคุณพี่สุริยง เสื้อ กล้วยกล้วยพี่เขาชมพี่หรือว่าชมผ้า
ค่ะค่ะ
ชมผ้าสวยคุณพี่ค่ะสาม คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาชอบสามารถรับได้เลยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวไลน์นี้แอลไม่ผ่านสักตัวนะ เห็นงานพร้อมๆกัน มีแค่สี่กระสอบสุดท้ายนะคะ เหมือนที่แอลแจ้งในหนึ่งกระสอบมีประมาณประเภทสองเนื้อผ้า เนื้อวอร์มก็จริง แต่วอร์มแบบไม่ขยาย แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเนื้อผ้าจะวอร์มจะยืดได้นะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาแล้วก็ทักทายเข้ามาด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านที่รับชมนะจ๊ะ นะคะโอ้สวยแท้คุณพี่ขาดูค่ะ กันแดดกันลมกันหนาวเปลี่ยนดีป่ะค่ะ ตัวนี้คือเท่แท้ เท่มาก ดูค่ะ เท่เนอะสวยๆแบบ two-tone สองสีอะคุณพี่ค่ะนะเอาไปต่อได้เรื่อยๆชายได้หญิงได้ค่ะ คุณพี่คะชายได้หญิงได้นะคะ แยกไม่ออกเลยนะว่าชายกี่ตัวหญิงกี่ตัวนะคะ สามารถสวมใส่ด้วยกันได้ค่ะ คุณพี่ค่ะนะเอาใหม่ๆกันเลยเอาเปลี่ยนตัวอีกจักโตเดี๋ยวบอนี่คือสวยแท้ สวยแท้เนื้อผ้าบางๆรื่นๆแบบนี้ก็ได้ ตอนนี้ยังหนาวอยู่นะ คุณพี่นะ หรือว่าจะใส่แบบกันแดดก็ดีนะจ๊ะสำหรับเสื้อวอร์มหรือแจ็คเก็ตวอร์มของเรา ยังไงคะ
เจอซิปเสีย
เจอซิปเสีย เจอซิปเสียตรงนี้ เดี๋ยวลองไปเปลี่ยนดูนะจ๊ะคุณพี่นะ นี่ น้องนางบ้านนาแจ้งมานะจ๊ะว่าเจอซิปเสียหนึ่งตัว ซิปเสียเราแจ้งซิปเสียคุณพี่ค่ะนะคะ แจ้งเลยนะคะอันไหนที่เปื้อนดำแบบพยายามแจ้งคุณลูกค้า แต่ว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะของเราก็ถ้าเป็นเกรด A นะคะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นเกรด B ก็ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้ชัวร์ๆค่ะ แอลแนะนำให้มาดูหน้างานได้ บริษัทบัคของเราเปิดทุกวันค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ สามารถเข้ามาดูหน้างานได้นะจ๊ะ ป้าดงามเนาะคุณพี่เนาะดูค่ะ ใหม่มาก บอกเลย ผ้าใหม่ๆเงาๆมาเลยจ้ะอ่าโอนาวีจะไปต่อที่โอนาวีไซส์ดีเลย เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ผู้ชายนี่ได้เลย โอนาวี
พี่เขาบอกว่าพนักงานสวยและเสื้อดีมาก
อุ้ยขอบพระคุณคุณพี่ค่ะ <laughs> คุณคุณพี่พูดถูกใจมาก พนักงานสวย อันนี้ไม่เถียงค่ะคุณพี่ค่ะ ถ้าว่าพนักงานสวย
เกรงใจหรือเปล่า
พี่เขาเกรงใจ
เพราะว่าเดี๋ยวถามพี่เขาไปว่าพนักงานหรือเสื้อ
<laughs> กล้วย ให้พี่เขาชมพี่บ้างก็ได้ ไม่น่าใช่ พี่เขาไม่น่าใช่ว่าพนักงานสวยเขาเกรงใจขอบพระคุณคุณพี่ด้วยนะคะ ที่ทักทายเข้ามานะจ๊ะเอาไปต่อไปต่ออันนี้อะไรเอ่ยโอนาวี โอนาวีหนาขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งหนาขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งนะจ๊ะสำหรับตัวนี้อ่ะแอร์ขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าอีกรอบหนึ่งกระสอบถ้าเป็นงานเมกาเด้อคุณพี่เด้อถ้าเป็นงานเมกาเด้อถ้าเป็นงานเมกานะจ๊ะหนึ่งกระสอบประเภทเนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้บางๆเข้ารูปเข้าทรงแล้วตัวนี้เป็นแบรนด์นะจ๊ะโอนาวีแล้วก็ถ้าเป็นแบบวอร์มก็จะมีเป็นสไตล์แบบที่เอาใส่ด้วยนะคะมีเป็นประมาณสองประเภทเนื้อผ้าในหนึ่งกระสอบ Uniqlo ค่ะคุณพี่คะตัวนี้เป็นของ Uniqlo งานเมกาทำไมมี Uniqlo ทานผลิตทั่วโลกไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์ Uniqlo ตัวนี้กัน ยู วี ได้ Uniqlo ตัวนี้กัน ยู วี ได้บางๆกันแดดได้สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่เนื้อผ้าหนาๆนะจ๊ะมี Uniqlo ติดมาหนึ่งตัวแล้วเป็นงานแบรนด์ด้วย จอแดนค่ะสีแดงแรงฤทธิ์มาเลยสำหรับคนที่ชอบแดงๆเอาแดงเอาแดงไว้ก่อนกับแบรนด์จอแดนค่ะ
อ่าเดี๋ยวนะเฟ
The North Face ป๊าดเอาแบรนด์ขึ้นดีแท้แบรนด์ดีนะนี่ The North Face ค่ะคุณพี่ค่ะเป็นเนื้อผ้าแบบบางๆยืดๆตัวนี้ใส่วิ่งน่าจะดีเลย
ไนกี้
ไนกี้วันมาเลยจ้ะคุณพี่ค่ะไนกี้สีชมพูค่ะคุณพี่ค่ะไนกี้ขออนุญาตเปลี่ยนเซตหน่อยนิดนึงนะเซตนี้นะเซตนี้ใจเย็นๆนะจ๊ะอ่าไนกี้ค่ะไนกี้สีหวานๆมาเลยจ้ะคุณพี่นะคะไนกี้ค่ะ ไปต่อที่ไนกี้ค่ะ S ได้ M ได้ S ได้ M ได้แท้ไม่แท้ต้องดูอีกทีหนึ่งแต่ว่าบางทีอ่ะคุณพี่ค่อนข้างนะ ค่อนข้างนะไนกี้สวยๆค่ะเซตนี้ขออนุญาตไปที่ไนกี้ค่ะไนกี้ค่ะคุณพี่ค่ะเซตนี้ขอไนกี้ค่ะโอ้ อันนี้กี่ตัวแล้วเนี่ยแบรนด์เยอะนะเนี่ย เฉพาะแบรนด์นะคัดแยกออกมาแอลก็ว่าคุ้มแล้วนะคุณพี่
เอ่อพี่นันทิยาถามราคาเท่าไหร่
คุณพี่นันทิยาค่ะ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลค่ะคุณพี่นันทิยาค่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้แอลจะไลฟ์ให้ทุกตัวนะคะแบรนด์หลายๆคุณพี่เซตนี้ขอ Adidas ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณพี่มีแค่สี่กระสอบโค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยู่ในไลฟ์สดนะตอนนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะคุณพี่นันทิยา อะไรโอ้ยสวัสดีคุณลูกค้าเก้าที่นั่ง อุ้ย
พี่จ๋าทักทายมาห้า
ไฮฮัลโหลพี่สาค่ะ จังไหนก็คือค่ะหัวใจ
เพื่อ
ยังไงคะกล้วย
อย่างนี้
ยังไงคะกล้วย
เออเออเออโอ้นี่อย่างนี้
เอาเอาเดมาให้เนี่ยกล้วยเห็นแล้วแล้วเดมาให้เนี่ยอุ้ยคุณพิสาค่ะไฮโรนะคุณพิสาค่ะสวัสดีคุณพิสาด้วยนะที่ทักทายเข้ามานะจ๊ะ นี่มาได้เรื่อยๆเลย มาเลยจ้า
สุภัตตารักค่ะ
อ่า
สุภัตตามาแรงแซงทางโค้งมาก
สักครู่นะจ๊ะ ค่อยๆฟังฟังฟังอันนี้ให้พี่หน่อยเผื่อพี่เขารับ อ่า
นี่คือพี่ตาแล้วก็
นางนางไปเอากระดิ่งมาให้พี่นิดนึงค่ะนะ นางไปเอากระดิ่งมาให้พี่ก่อน นางไปเอากระดิ่งให้พี่ก่อนนางเร็วนางทำงานจากที่หยุดไปหลายวัน นางหยุดไปหลายวันนะ นางอู้หลายวันนะ
ไม่เท่าพี่แอล
ไม่เท่าพี่แอ๋วจะไปฟ้องลูกค้าทำไมกระสอบนี้ขอบพระคุณคุณพี่สุภดาค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่สุภตาได้กระสอบนี้ไปในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่เข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็ เอฟด้วยนะคะคุณพี่ค่ะขอบพระคุณคุณพี่สุภตาผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการด้วยนะจ๊ะงามงามงาม
ค่ะพี่สุภัตราถามว่าคอมเมนต์ขึ้นไหมคะ
อ่าคอมเมนต์ขึ้นนะคะคุณพี่ขาขึ้นอาจจะช้านิดนึงนะเดี๋ยวให้พี่ตีปรับปรุงเรื่องนี้ให้พี่ตีอีกแล้วพี่ตีไม่อยู่
พี่พีบอกเกี่ยวอะไร
พี่ตีไม่อยู่นะ ไนกี้ค่ะคุณพี่ค่ะไนกี้สวยๆนะจ๊ะเซตนี้เป็นของไนกี้นะยังอยู่กระแบนไนกี้เหมือนเดิมสีดำจากคุณพี่ค่ะโอ้ยสโมสรอะไรจ้ะนี่กล้วย ผ่าน ไม่น่าจะได้อะกล้วยไนกี้ค่ะมีหมวกมีฮูดด้วยไนกี้สวยๆใหม่ๆค่ะคุณพี่ค่ะไนกี้นะจ๊ะ The North Face ค่ะดำดีดำลดดำเด่นแต่ว่าเขาเป็นแฟชั่นเป็นซิปด้านหน้าโอ้โห The North Face ตัวนี้หรูอะเรียบหรูดูแพงอะคุณพี่ดูค่ะ เปื้อนจะจ๋ามีไหมจ๊ะ ไม่เจอนะสำหรับกระสอบนี้เปื้อนจะจ๋าไม่เจอแต่ถ้าเจอหรือหลุดไปขออภัยคุณลูกค้าด้วยเนื่องจากแต่ละท่านเนาะใส่คอนแทคเลนส์ใส่แว่นสายตาสั้นนะแต่ละคนนะคุณพี่นะ Uniqlo ค่ะตัวนี้สามารถกัน ยู วี ได้โอ้โหงานอเมริกาก็จริงนะแต่มี Uniqlo ติดมาสองตัวนะจ๊ะพูม่า หลดจ้ะไปต่อเซตนี้ไนกี้ฉันไม่ชอบเธอแล้วนะจ๊ะฉันจะไปต่อที่พูม่าบ้าง เซตนี้เป็นของพูม่าบ้างถามว่าแบรนด์กี่ตัวคุณพี่จ๋าแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะแต่ว่าแล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบแต่นะจุดจุดนี้นับตอนตอนนี้มีแค่สี่ลูกกระสอบนี้เป็นของคุณพี่สุภัตตาแล้วก็จะว่างอีกสามกระสอบเท่านั้นอีกรอบนะถ้าไม่เข้ากลางเดือนก็สิ้นเดือนหน้านะคุณพี่นะ เน้นย้ำอีกรอบนะจ๊ะ ไปต่อจ้า แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างเด้อคุณพี่เด้อ อะไรนะจ๊ะ
อ่ามิซูโน่
มิซูโน่ค่ะคุณพี่ค่ะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนจ้ะอุ้ยแชมเปี้ยนนะคะแชมเปี้ยนค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนจ้ะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนนะคะแชมเปี้ยนไซส์ S นะคะมีหมวกด้วยนะจ๊ะ นับตาม L ได้เลยนะว่ากระสอบนี้ได้กี่ตัวตัวนี้แชมเปี้ยนค่ะแต่เป็นผ้าบางนิดหนึ่งจ้ะคุณพี่นะคะแชมเปี้ยนผ้าบางนิดหนึ่งนะ
ลูกค้าสิบเอ็ด
อุ้ยคุณลูกค้าเอาเราตบมือเอาแบบเอาดังเอาดังเอาตบมือแบบตบให้หน่อยมือไม่ดีอ่ะตบมือแบบดังๆให้คุณลูกค้าสิบเอ็ดที่นั่งค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าสิบเอ็ดที่นั่งค่ะคุณพี่ค่ะช่วงเช้าๆไม่ได้เป็นงานแบรนด์ล้วนนะแอลขอแจ้งคุณลูกค้าก่อนไม่ใช่งานแบรนด์ล้วนแต่แบรนด์เยอะเด้อกระสอบนี้แบรนด์เยอะจ้ะไปต่อที่แชมเปี้ยนจ้ะคุณพี่จ๋าไปต่อที่แชมเปี้ยนแต่ตัวนี้ก็เนื้อผ้าแบบบางนิดนึงใส่กันแดดได้อาดิดาสเหรอจ๊ะอาดิดาสหมดเลยไหมอาดิดาสหมดจริงๆอ่ะก็เปลี่ยนใหม่ตัวคุณพี่อันนี้ผูมาขออนุญาตนะจ๊ะ อ่าพี่สุปตาเอฟแอลขอเวลาสักนิดเนาะคุณพี่สุปตานะคุณพี่สุปตาเดี๋ยวบอกว่าเก็บเลยค่ะแอลเก็บเลยเดี๋ยวแอลเก็บให้ค่ะคุณพี่ค่ะอาดิดาสอีกสักหนึ่งตัวค่ะ แบรนด์อยู่กับแบรนด์นะจ๊ะ อยู่กับแบรนด์นะจ๊ะว่าแม่นว่าเอาอันอันลี่แล้วมาลี่อีกได้อันเป็นแบรนด์แบรนด์อีหลีเห็นไหมคะกล้วยเห็นนะอาดิดาสจ้ะคุณพี่ไปต่อจ้ะคุณพี่ป๊าด อาดิดาสม่วงอาดิดาสม่วงสวยมาก อาดิดาสค่ะคุณพี่อาดิดาสค่ะ อาดิดาสแดงค่ะคุณพี่ไซส์ เอส เอ็ม ค่ะอาดิดาสแดงค่ะคุณพี่ไซส์ S ไซส์ M ค่ะคุณพี่ป๊าดข้างหน้าแอลพูม่านะคุณพี่นะข้างหน้าแอลพูม่านะเอาขอโชว์หน่อยแล้วกันเนาะคุณพี่เนาะเรามีของดีโอ้บอโซ่ก็ได้เนาะคุณพี่มันโซไม่ได้เนาะอ่ะขออนุญาตเปลี่ยนตัวอ่ะนางนางจัดไปค่ะนางค่ะเอาออกไปเลยอ่ะเอาออกไปเลยจ้ะพี่ขอเซตใหม่อีกสักเซตแล้วกันแล้วก็จะได้ไปเร็วๆนะจ๊ะกับเซตรวม อันนี้ Adidas จ้ะอ่าอันนี้เป็นของ Adidas แต่ว่าแบรนด์เขาจะเป็นดำๆด้านหน้า Adidas นะจ๊ะโอ้ไซส์ดีไซส์ดีส่งได้ไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของ Adidas แอลขออีกหนึ่งเซตก่อนจะไปนะจ๊ะเอาใจคนชอบเสื้อคลุมเชื่อได้เลยว่าบ้านเราอากาศร้อนก็ใส่ได้อากาศหนาวก็ใส่ได้จะเป็นหนาวก็ได้จะเป็นฮ้อนก็ได้นะคุณพี่ไปต่อที่ Adidas แต่ว่าตัวนี้จะออกเป็นตัวแบบเหมือนแบบ ไซส์ เอส เอ็ม อ่ะเป็นเป็นเหมือนแบบวัยรุ่นอ่ะวัยรุ่นจ๋าวัยรุ่นจ๋านิดนึงนะเอาใจคนชอบเป็นแบบแนววัยรุ่น Adidas ค่ะ Adidas ค่ะน้ำเงินแถบเหลืองสะท้อนโอ้โห เลิศคุณพี่เลิศเลิศกันเลยจ้ะว่างอีกสาม กระสอบเท่านั้น ไนกี้ค่ะ ไนกี้ค่ะ
เอ็น เอ็ก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมเธอไม่อยู่ดีๆทำไมเธออยู่ตรงๆให้เราหน่อยอะไรนะจ๊ะ เอ็น เอฟ แอล ค่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะเซตรวมไปต่อที่เซตรวมไม่ผ่านสักตัวจ้ะเอาให้ดูทุกตัวค่ะคุณพี่เอาให้ดูทุกตัวนะจ๊ะ ไม่ผ่านไม่ผ่านนะคะต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านเลยนะตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปนะคะคุณพี่ค่ะช่วงเช้าๆนะจ๊ะเรารายการแรกก็จะเป็นเสื้อวอร์มหรือแจ็คเก็ตวอร์มของเรานั่นเองงานเมการถ เอส พี หรือจะเป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์ค่ะคุณพี่ค่ะโอ้เมื่อกี้นี่ลายปักสวยๆลายปักสวยๆเลยแต่ตัวนี้ค่ะเรื่องคอเขาอาจจะมีเป็นทั้งคอปกแล้วก็อาจจะเป็นมี hood แต่ว่าหลากหลายก็คุ้มนะคุณพี่ค่ะหลากหลายแบบนี้ก็คุ้มวัยรุ่นก็จะเอาเป็นแบบมีมีมีหมวกก็ได้มี hood ก็ได้นะคะเรื่องโทนสีตัวนี้ก็จะมีตั้งแต่สีเข้มเข้มสีส้มสีแดงสดใสนะคะคุณพี่ขามีทุกสีนะคะอ่ะนางคะเอาให้ทันเอาให้ได้เต็มแล้วจ้านางจ้า นั่งวะนั่งวะคือเต็มแล้วแท้พี่จะไปแล้วนะ พี่จะไปแล้วนะอะไรนะจ๊ะ
อันเดอร์
เซตสุดท้ายเป็นแบรนด์ของ Under หมดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
ป๊าดเอาอีกสักหนึ่งเซตจากกล้วย เซตสุดท้ายแอบขอจบสวยๆเงียบไม่ได้และเราต้องแบบดังๆอลังการไว้ก่อนเซตสุดท้ายขอเป็นเซต Under Armour ค่ะ ป๊าดจะไปแล้วแม่คุณพี่เซตสุดท้ายขอไปต่อที่ Under Armour ค่ะ เซตสุดท้ายไปต่อที่ Under Armour ค่ะคุณพี่อุ้ยโลดเนาะป๊าดสวยจะไปแล้วยังเจอแบรนด์นะคุณพี่เซตสุดท้าย Under Armour ตัวนี้ไซส์ดีมากแล้วใหม่มากเอาตัวนี้ก็ใหม่แท้ใหม่มาก
พี่สุริยงบอกว่ากระสอบนี้สวยจริงสวยมากสวยร้อยเปอร์เซ็นต์งานดีมาก
โอ้ตบมือให้คุณพี่สุริยงค่ะ ตบมือให้คุณพี่สุริยงดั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 งค่ะ บาสนี่สวยมันคนรีวิวเนาะคุณพี่เนาะ สวยมันคนรีวิว
จบละ
จบไลฟ์เพียงเท่านี้คุณพี่ไปต่อสุดท้ายและท้ายสุด Under Armour ค่ะคุณพี่ค่ะ Under Armour ป้าจะไปแล้วยังเจอแบรนด์เนาะคุณพี่เนาะอ่ะอันนี้ก็ขอบพระคุณคุณพี่สุปตาด้วยนะที่รับกระสอบนี้แล้วก็ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบพระคุณคุณพี่สาค่ะขอบพระคุณคุณพี่สุริยงนะคะแล้วก็ขอบพระคุณคุณพี่อะไรนะอีกหนึ่งท่าน ที่พี่เขาถามราคาเข้ามา พี่พี่อะไรนะคะ พี่สุ พี่สุภตารับนะคะแล้วก็มีอีกพี่คนหนึ่งที่คอมเมนต์เข้ามา
สุริยง
ค่ะ
พี่ พี่สา
อ่าค่ะ
พี่นันทิยา
พี่นันทิยานะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามาทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณพี่ค่ะชอบก็สามารถรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ตอนนี้ว่างแค่สามกระสอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะอีกรอบเป็นเดือนหน้าเลยนะจ๊ะสำหรับรายนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านค่ะแอลขอบคุณค่ะ